และเมื่อจะปั้นรูปท้าวสุรนารี อาจารย์ศิลป์ก็ไปปรึกษาสมเด็จกรมยานฤทธิ์สมเด็จกรมยานฤทธิ์ก็แนะนำว่าแกเคยเห็นเขาเหรอท้าวสุรนารี เมื่อมีคนเห็นท้าวสุรนารีเนี่ยท่านบอกปั้นไปก็เป็นตัวปลอม เมื่อเกิดกบฏบวรเดชแล้วขับไล่บวรเดชไปได้แล้ว รัฐบาลต้องการจะยกย่องท้าวสุรนารีที่โคราช ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าท่านช่วยกองทัพไทยกองทัพไทยตอนนั้นอ่อนแอมาก พระประหลัดก็มาอยู่ที่นครคุณหญิงโมนำผู้หญิงต่างๆ ชนะเอาชนะกบฏซึ่งมาจากลาวเจ้าอนุวงศ์พูดอย่างไม่เกรงใจ ฝ่ายไทยก็พูด ขยายความมากเกินไป มีคนเขาเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องท้าวสุรนารีเขาก็บอก ท่านก็เป็นคนดี แต่ว่าเราเวอร์เชียร์ท่านมากไปหน่อย เพียงเท่านี้ครับผู้หญิงคนนี้ต้องหนีออกจากโคราช คนจะไปเผาเผาหนังสือเขาหมดเลย เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเตือนว่าไอ้ชาตินิยมเนี่ยอันตราย เราต้องเห็นว่าสัจจะนั้นเหนือชาตินิยม ครูบาอาจารย์ของอังคาร ที่อังคารเคารพนับถือที่สุด นั่นคืออาจารย์ศิลป์พีระศรี อาจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นชาวอิตาเลียน เดิมชื่อเฟโรจี เข้ามาเมืองไทย ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก ต้องการจะมาหางานทำในเมืองไทย เมืองไทยในสมัยนั้นเนี่ยเราจ้างฝรั่งเยอะ ฝรั่งหลายคนมารับราชการ หลายคนมาเป็นสถาปนิก ยกตัวอย่างพระที่นั่งอนันตสมาคมนั้นก็สถาปนิก ชาวอิตาเลียนเป็นคนออกแบบ หลายต่อหลายคนอยู่ รักเมืองไทยอยู่เมืองไทย เมื่อเฟโรจีมาเมืองไทยนั้น ตอนนั้นเศรษฐกิจตกต่ำรัชกาลที่หกท่าน ใช้พระราชทรัพย์จนเกือบจะไม่เหลือ ท่านพระทัยดีเกินไป เมื่อท่านสวรรคตนั้นเซอร์เอ็ดเวิร์ดคุกที่ปรึกษากระทรวงพระคลังถึงก็พูดว่า The king dies to save his country เป็นอันว่า ทางราชการไม่ยอมรับศิลป์พีระศรีศิลป์พีระศรีเขาก็ไปเข้าเฝ้าสมเด็จกรมพระยานริศซึ่งตอนนั้นท่านก็ออกจากราชการแล้วเข้าแต่ท่านคุยกับเขาผ่านล่าม แล้วท่านรู้สึกเอ๊ะไอ้ไอ้เสือนี่มีแววท่านบอกเอ้างั้นเธอไปปั้นรูปฉันมาสิเขาก็ปั้นรูปสมเด็จกรมพระยานริศ ไปถวายพอท่านเห็นท่านบอกโอ้ยไอ้คนนี้มันศิลปินนี่ ต้องรับทำราชการท่านก็ไปกราบบังคมทูลพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงรับราชการอยู่ที่กรมช่างสิบหมู่ซึ่งต่อมามากลายเป็นกรมศิลปากร และเมื่ออยู่มานานเข้าอาจารย์ศิลป์ทิ้งลูกทิ้งเมียที่อิตาลีหมดเลย พร้อมที่จะมาตายที่เมืองไทย แล้วก็มาได้เมียคนไทย ถึงกับแปลงสัญชาติเป็นไทย ขอให้เจ้าคุณอนุมานราชธนตั้งชื่อให้ เจ้าคุณอนุมานตั้งชื่อศิลป์ ศิลปะ เพราะว่าเป็นคนอุทิศตัวเพื่อศิลปะ เฟโรจีเจ้าคุณอนุมานก็แปลงเป็นไทยว่า พีระศรีที่มันใกล้เคียงภาษาอิตาเลียนมาก อาจารย์ศิลป์คนนี้ลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมาก แต่ผมอยากพูดอย่างไม่เกรงใจนะ บางทีเคารพนับถือเกินไป จนไม่เห็นว่าอาจารย์เป็นมนุษย์ธรรมดา เพราะในฐานะสถาปนิกก็ดี ในฐานะประติมากรก็ดี อาจารย์ศิลป์ไม่มีอะไรวิเศษดูได้เลยจากอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ ก็เป็นเป็นแท่งขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นเองหรืออนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยก็ตั้งใจทำมากแต่ก็ไม่ได้พิเศษไปกว่าที่ไหนๆแต่งานที่วิเศษที่สุดของอาจารย์ศิลป พีระศรีคือพระบรมรูปรัชกาลที่หนึ่งซึ่งอาจารย์ศิลป์ปั้นโดยมีสมเด็จกรมพระยานริศตรานวันช่วยเกือบจะพูดได้ว่าเป็นรูปเหมือนรูปแรกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยและทันฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีประดิษฐานที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าสะพานนี้ก็ตั้งนามเฉลิมพระนามท่านชื่อทางราชการนั้นสะพานนี้ชื่อสะพานปฐมบรมราชานุสรณ์อุทิศถวายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปั้นในทางไหนเนี่ย อาจารย์ศิลป์มักจะปรึกษาสมเด็จกรมพระยาฤทธิ์เสมอ และรัฐบาล คณะราษฎรที่เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเมื่อเกิดกบฏบวรเดชแล้วขับไล่บวรเดชไปได้แล้วรัฐบาลต้องการจะยกย่องท้าวสุรนารีที่โคราชเพราะโคราชนั้นเป็นที่กึ่งลาวกึ่งไทยรัฐบาลต้องการยืนยันว่าเนี่ยความเป็นไทยแล้วเราชนะลาวก็ต้องการปั้นรูปอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งตามตำนานกล่าวว่าท่านช่วยกองทัพไทยกองทัพไทยตอนนั้นอ่อนแอมากพระประหลัดก็มาอยู่ที่นครคุณหญิงโมนำผู้หญิงต่างๆ ชนะเอาชนะกบฏซึ่งมาจากลาวเจ้าอนุวงศ์พูดอย่างไม่เกรงใจฝ่ายไทยก็พูด ขยายความมากเกินไปมีคนเขาเขียนวิทยานิพนธ์เรื่องท้าวสุรนารีเขาก็บอก ท่านก็เป็นคนดี แต่ว่าเราเวอร์เชียร์ท่านมากไปหน่อยเพียงเท่านี้ครับผู้หญิงคนนี้ต้องหนีออกจากโคราชคนจะไปเผาเผาหนังสือเขาหมดเลย เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะเตือนว่าไอ้ชาตินิยมเนี่ยอันตราย เราต้องเห็นว่าสัจจะนั้นเหนือชาตินิยมและเมื่อจะปั้นรูปท้าวสุรนารี อาจารย์ศิลป์ก็ไปปรึกษาสมเด็จกรมยานฤทธิ์สมเด็จกรมยานฤทธิ์ก็แนะนำว่าแกเคยเห็นเขาเหรอท้าวสุรนารี เมื่อไม่เคยเห็นไม่เหมือนรัชกาลที่หนึ่งเพราะรัชกาลที่หนึ่งเมื่อเมื่อเมื่อปั้นพระรูปครั้งแรกเนี่ย รัชกาลที่ห้าท่านถามหาคนที่เคยเห็นเลยนะหาได้สี่คนมีสมเด็จพุทธาจารย์โตด้วยองค์หนึ่งเมื่อมีคนเห็นท้าวสุรนารีเนี่ยท่านบอกปั้นไปก็เป็นตัวปลอมทำไมไม่ปั้นเป็นสัญลักษณ์ล่ะท่านบอกเป็นแองเจลิกคล้ายๆเป็นเทพธิดา อย่างนี้มันจะเหมาะไม่ไม่โกหกตอแหลแล้วได้ศิลปะด้วยแต่อาจารย์ศิลป์ก็ไปทูลว่าทางราชการเขาไม่ต้องการเขาต้องการเป็นตัวคนจริงๆจังๆอาจารย์ศิลป์ก็เลยต้องปั้นท้าวสุรนารีมา เท่าที่อาจารย์ศิลป์ เห็นว่าเหมาะสมเช่นเดียวกันทำอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินที่ตั้งไว้ที่กลางวงเวียนใหญ่ก็ไม่มีคนเคยเห็นพระเจ้าตากสินก็ต้องใช้วิธีเดาเอาให้พระเจ้าตากสินขี่ม้าพระบรมรูปที่ขี่ม้าองค์แรกนั้นรัชกาลที่ห้าอยู่ที่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม แต่รูปนี้ ฝรั่ง ปั้นที่อิตาลีเอามาเมืองไทยแต่พระเจ้าตากสินนั้นอาจารย์ศิลป์รวมลูกศิษย์ลูกหาปั้น ซึ่งเป็นฝีมือชั้นเอกอันหนึ่งเพราะผมเป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนอัสสัมชัญตอนนั้นคณะพราดาเซนคเบียนเนี่ย ซึ่งมารับบริหารงานโรงเรียนอัสสัมชัญ เมื่อคณะนี้มาอยู่เมืองไทยครบห้าสิบปีเป็นงานฉลองใหญ่ไม่ได้ฮีแลเป็นตัวตั้งตัวตีให้สร้างตึกเรียกว่าตึกสุวรรณสมโภชแล้วก็ขอให้อาจารย์ศิลป์ปั้นรูปติดไว้ที่หอประชุมใหญ่เป็นรูปสวยงามบดาฮีแลก็เขียนคำกลอนไว้นั่นด้วยให้พวกเราเรียนกัน ผมยังจำได้เลยบดาฮีแลเขียนว่าจงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้ ฟังคำครูคำพระเจ้าเฝ้าฝึกฝน จะอุดมสมบัติปัจจุบันแต่สวรรค์ดีกว่าอย่าลืม บดาฮีแลเขียนอาจารย์ศิลป์คุมลูกน้องปั้นได้ทันเปิดตึกสุวรรณสมโภชตอนนั้นผมเรียนอยู่ม เจ็ดพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ กรมหมื่นพิทยาพิทยากรตอนนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เสด็จมาในงานนี้นี่ก็เล่าพื้นภูมิหลังให้ฟังเกี่ยวกับอาจารย์ศิลป์พีระศรีแต่ที่สำคัญที่สุดนั้นลูกศิษย์ทุกคนรักอาจารย์ศิลป์ และอาจารย์ศิลป์ทุ่มเทต่างๆให้ลูกศิษย์หมดเลย โดยเฉพาะเฟื้อหริพิทักษ์เนี่ยเป็นลูกศิษย์คนโปรดที่สำคัญของศิลป์พีระศรีเลยอาจารย์ศิลป์พีระศรีส่งให้ไปเรียนที่สันตินิเกตันที่อินเดียเกิดสงครามโลกที่สองไทยประกาศสงครามอังกฤษอาจารย์เฟื้อก็ติดเป็นเฉลยสงครามอยู่ที่ อินเดียพร้อมๆกับอาจารย์กรุณากุศลาสัยซึ่งไปเรียนที่สันตินิเกตันด้วยกันเฟื้อนี่อาจารย์ศิลป์เห็นแววเลยว่า มีความเป็นเลิศในทางจิตรกรรมงานของเฟื้อนั้น พูดอย่างไม่เกรงใจนะเปรียบเทียบได้กับพิคาโซซึ่งมีชื่อเสียงมากในตะวันตกเลยแต่อาจารย์ศิลป์ก็บอกเฟื้อเฟื้อยอมเสียสละได้ไหมเพราะเฟื้อเขียนรูป วิเศษต่อๆไปเนี่ย เฟื้อจะมีชื่อเสียงในระดับนานาชาติเลยแต่คนไทยตอนนี้ไม่รู้จักตัวเองแล้ว ศิลปะดีๆของไทยเนี่ยถูกละเลยสถาปัตยกรรมหลายชิ้นถูกทุบทิ้งจิตรกรรมหลายแห่งถูกไม่มีใครเอาแยแส แล้วเมืองไทยมันอยู่ในดินแดนที่อากาศชื้นภาพฝาผนังเสียได้ง่าย โดยเฉพาะตอนหลังเนี่ยเราขุดสันดอนออกจากปากแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเค็มเข้ามาถึงเลยเข้ามาถึงธนบุรีถึงนนทบุรีฝาผนังเสียกันเยอะแยะอาจารย์ศิลป์ก็เลยขออาจารย์เฟื้ออนุรักษ์จิตรกรรมต่างๆเหล่านี้อาจารย์เฟื้ออุทิศชีวิตเบื้องหลังเพื่ออนุรักษ์โดยมีอังคารกัลยาพงษ์ช่วยไปลอกเก็บเอาไว้ทั้งที่เพชรบุรีที่ชลบุรีอยุธยาลำปางเกือบจะทั่วทั้งประเทศเลยและที่สำคัญที่สุดที่อาจารย์เฟื้ออุทิศให้ในบั้นปลายชีวิตคือหอไตรวัดระฆังหอไตรวัดระฆังนี้เดิมเป็นพระนิวาสถานเดิมของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทีหลังท่านก็แบบคนโบราณเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็ยกนิวาสถานนี้ไปปลูกเป็นหอไตรไว้ที่วัดระฆังสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาฤทธิ์ทรง บันทึกชมมากเลยถ้าใครอยากจะรู้ไปอ่านหนังสือสนุกของผมก็ได้ท่านชมเลยว่าหอไตรหลังนี้วิเศษหลังคาก็วิเศษอาคารก็วิเศษ แล้วฝาฝาฝาผนังเป็นแห่งเดียวในกรุงรัตนโกสินทร์ที่เขียนบนพื้นไม้ ส่วนมากเขียนภาพผนังเนี่ยมันจะบน พื้นกำแพงอิฐ นี่เป็นแห่งเดียวแล้วฝีมือชั้นเลิศเลยโดยเฉพาะประตูที่สลักเข้านั้นอาจารย์เฟื้อเชื่อเลยว่าพระพุทธเลิศล่าท่านทรงสลักที่นี่เพราะฉะนั้นหอไตรหลังนี้ ทางทางวัดทีหลังไม่เดี๋ยวแลเพราะหอไตรต้องปลูกอยู่กลางสระไอ้สระนั้นเน่าเน่าเหม็นแล้วยังมาทำเมรุสมัยใหม่อยู่ติดกับหอไตรอีกแล้วหอไตรนี่ก็เลยทีละใครเอาศพมาฝากก็เอาเอาหีบศพไว้ในหอไตรนี้เน่าเหม็นเลอะเทอะมากอาจารย์เฟื้อมาหาผมตอนนั้นผมทำกลุ่มปริทัศน์เสวนาอยู่ที่โบสถ์เก่าวัดรังสีในบริเวณวัดบวรนิเวศ อาจารย์เฟื้อมาหาผมเลย ร้องไห้เลยบอก มีอาจารย์สุรักษ์คนเดียวที่ช่วยได้ นะผมพูดให้มันไส้หน่อยนะแต่เพื่อพูดอย่างนี้จริงๆผมก็พาทั้งหมดเลย ลูกศิษย์ลูกหาเวลานั้นประชุมกับผมนะไปที่ วัดระฆัง แต่ก่อนนั้นยังไม่มีสะพานพระปิ่นเกล้าเราต้องไปลงเรือข้ามไปแล้วพอไปถึงแล้วเนี่ยผมก็ชักชวน ลูกศิษย์ลูกหาไปที่หอไตรกำลังโทรมนะ ผมเอางี้นะเอาแบบคนโบราณนะเราบูชาเทพยดาฟ้าดินถ้าบ้านเมืองนี้จะมีอนาคตอันสดใส ขอให้เราบูรณะหอไตรนี้สำเร็จและเราก็ทำสำเร็จ เพราะอาจารย์เฟื่อพิทักษ์ทุ่มเททั้งหมดจนกระทั่งหอไตรนี้เสร็จทันฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยปีพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชินีด้วยก่อนหน้านั้นสมเด็จพระเทพรัตน์ก็เสด็จแล้วก็ปลูกต้นจันทร์ไว้คนโบราณในวัดก็จะปลูกต้นจันทร์แต่ว่าที่เก่าไม่ได้แล้วมันโสโครกเกินไป เมนเกินไปทางวัดเขาก็ไม่ยอมย้ายเมนไม่ยอมเราก็เลยต้องย้ายหอไตร มาที่อื่นแต่ก็สง่างดงามภาพเขียนต่างๆอาจารย์เฟื้ออนุรักษ์ไว้ได้หมดและประตูนั้นอาจารย์เฟื้อบอกให้เก็บเอาไว้เป็นฝีมือพระพุทธเลิศล่าเลย อาจารย์เฟื้อบอกเนี่ยตอนนั้นท่านทรงพระเยาว์ท่านฝึกที่นี่แล้วทีหลังท่านไปสลักประตูวิหารวัดสุทัศน์เองเลยประตูวิหารวัดสุทัศน์นี่ถือว่าเป็นฝีมือยอดเยี่ยมในการแกะสลักซึ่งไม่มีใครสู้ได้เลยแต่อาจารย์เฟื้อต้องการจะให้ชี้เห็นว่าแม้คนสมัยเรานี่ก็ยังทำได้ท่านไปหาช่างมาจากลำพูนแล้วคนคนนี้เนี่ยแกะสลักไม่แพ้ที่พระพุทธเลิศล่าเคยแกะสลักไว้ของเก่าเอาไว้ข้างในของใหม่ไว้ข้างนอกเพราะฉะนั้นจะกล่าวได้ว่าหอไตร วัดระฆังนี่เป็นงานชิ้นสุดท้ายของอาจารย์เฟื้อและอาจารย์เฟื้อนี่ เชื่อมากเลยนะอุทิศชีวิตมากเพื่อพระพุทธศาสนางานล่าสุดของอาจารย์เฟื้อหลังจากหอไตรวัดระฆังแล้วเนี่ยท่านเขียนและปั้นรูปพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าในอนาคตถวายสมเด็จพระญาณสังวร มีคนถวายที่ให้ท่าน และให้สร้างวัดชื่อวัดญาณสังวรารามอยู่ใกล้ๆพัทยา อาจารย์เฟื้อออกแบบคุมหล่อปั้นใส่ไว้ในวิหารที่วัดญาณสังวรารามอาจารย์เฟื้อได้แรงบันดาลใจอาจารย์ศิลป์และอาจารย์ศิลป์นี่ท่านพูดนะ นายนายท่านใช้คำนี้นะนายนาย ถ้านายรักฉันนะนายทำงานไม่ต้องมาสรรเสริญฉันทำงานทำงานอาจารย์ศิลป์พีระศรีก็มีคุณูปการมากเป็นครูที่ประเสริฐลูกศิษย์ลูกหาแทบทุกคนเดินตามรอยท่านแต่ว่างานที่ท่านผลิตเองนั้น พูดอย่างไม่เกรงใจไม่มีความเป็นเลิศเท่าไหร่หรอก แต่ความเป็นเลิศท่านอยู่ที่ท่านเป็น ปูชนียบุคคล เป็นคนที่มีพลังให้ลูกศิษย์ลูกหาแสวงหาศักยภาพของตนเอง ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนเป็นศิลปินบางคนเป็นเพียงช่างฝีมือแต่อย่างน้อยลูกศิษย์ต่างหาเหล่านั้นก็หางานหาการทำได้ และที่เขามีความเป็นเลิศเขาก็ไปสู่ความเป็นเลิศได้โดยมีอาจารย์ศิลป์พีระศรีให้กำลังใจผมเห็นว่าบุญคุณอาจารย์ศิลป์พีระศรีนี่พวกเราต้องไม่ลืมผมบอกพวกลูกศิษย์ศิลปากรเลยนะว่าควรจะเสนอชื่ออาจารย์ศิลป์พีระศรีให้ยูเนสโกรับรองเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกเนี่ยถ้าถูกทำเช่นนี้เนี่ย คนจะยกย่องเลยว่าแม้คนที่ไม่เกิดมาเป็นคนไทย เมื่อมากลายเป็นไทยแล้วเราก็ยกย่องแต่พอปีนั้นเนี่ยสมเด็จพระบรมราชชนกจะมีพระชนครบร้อยเพราะคนไทยนี่มันรังเกียจเอาคนธรรมดามาพร้อมกับเจ้าเจ้านาย แต่พวกศิลปากรมันไม่ทำอาจารย์ศิลป์เลยไม่เป็นที่รับรองในระดับนานาชาติโดยผ่านยูเนสโกแต่เป็นที่น่าเสียดายยูเนสโกตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วคนที่รับรางวัลยูเนสโกตอนหลังเนี่ยเป็นคนกึ่งดิบกึ่งดีมากไปแต่ถ้าอาจารย์ศิลป์จะได้รับรางวัลที่ไหนได้ไหมก็ตามแต่ผมเห็นว่าคนไทย ต้องนึกถึงคุณูปการของท่านต้องมีกตัญญูกตเวทีของท่านถ้าเรากตัญญูรู้คุณท่านต้องอนุรักษ์ศิลปะของไทยเอาไว้และใครก็ตามไม่ว่าจะเป็น จิตรกร หรือจะเป็น ประติมากรแม้จะเป็น นักเขียนวรรณศิลป์ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับแรงบันดาลใจจากอาจารย์ศิลป์พีระศรีหวังว่าท่านทั้งหลายเข้าใจอาจารย์ศิลป์พีระศรีแล้วช่วยกันทนุถนอมศิลปะวัฒนธรรมของเราไว้อย่างน้อยควรให้ความสนใจก็ขอใจวัดระฆังถ้าคนสนใจมากพระท่านจะเริ่มมาสนใจเป็นที่น่าเสียใจนะครับพระเวลานี้ท่านไม่รู้เลยท่านเหมือนกับจวักที่ตักแกงแล้วไม่รู้รสเลยยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ผมกับอาจารย์สุเมธชุมสายต้องการจะอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเก่าๆวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยมีโบสถ์หลังเล็กๆวิหารหลังเล็กๆสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระต้องการจะทุบทิ้ง สร้างโบสถ์ใหม่สี่ชั้นห้าชั้นที่น่าเกลียดผมก็ไปคัดค้านอาจารย์สุเมธเขาเก่งนะเขาเข้าถึงในวังได้ราชเลขาเป็นพวกรัชกาลที่สามด้วยกัน หม่อมหลวงทวีสันทำเรื่องกราบบังคมทูล พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสมาเลยนะครับ ว่าอย่าทุบรักษาไว้ปิ่นมุทุกันเป็นคนที่บวชวันนี้ตอนนั้นเขาเป็นอธิบดีกรมการศาสนาเขาบอกในหลวงท่านมีพระราชปรารภไม่ใช่พระราชโองการทุบเลย เนี่ยแล้วสร้างสิ่งที่น่าเกลียดมา แล้วพระพูดกับผมเลยนะคุณสุรักษ์ท่านที่นี่มีของดีจริงต้องฝรั่งต้องมาเชื่อสิคือตอนนี้เราเชื่ออย่างเดียวคือต้องฝรั่งต้องมาชมสิคนไทยเนี่ยมันหมดความเคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นผมอยากจะเตือนครับ เราต้องเคารพตัวเอง ขนาดฝรั่งอย่างอาจารย์ศิลป์ยังกลายเป็นไทย แล้วทำไมคนไทยไปเห่อฝรั่งจนลืมตัวเอง นับถือฝรั่งไม่เสียหายครับ แต่นับถือฝรั่งจนกระทั่งไม่มีความภูมิใจในตัวของเราเอง ไม่มีความภูมิใจในวัฒนธรรมเราเอง ไม่มีความภูมิใจในบัตรประชาชนเราเอง ผมว่าคนพวกนี้เสียชาติเกิด ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมนะครับ เอาไปอภิปรายกันต่อกว้างขวางออกไป แต่อย่างน้อยผมอยากให้ทุกคนภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของเราเองแต่ไม่ได้ภูมิใจแบบชาตินิยมครับ ภูมิใจว่าเรามีของดี ซึ่งอวดได้กับเพื่อนบ้าน แม้จะนานาชาติ ผมว่าอันนี้เป็นหนทางที่ถูกในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของเราไว้